สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตงโมนะคะ ใน TangmoTravel ค่ะ ทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวน่านกันค่ะ เรามาพักที่น่าน 5 วันค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะ เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะ ก็คือต้องให้เครดิตเพื่อนนะคะ ก็คือเบียร์บัฟค่ะ เป็นคน plan agenda ทุกๆอย่าง เดี๋ยวเราจะแนบ plan ที่เพื่อนเรา plan ไว้นะคะ เผื่อใครดูเป็น guideline ค่ะ ที่พักคืนแรกของเรานะคะ ยินดีโฮมแอนด์คาเฟ่ค่ะ ห้องเป็นสไตล์แบบมินิมอลนิดนึง หลังจากลงเครื่องแล้วนะคะ เราก็มาหาข้าวทานกันที่ร้านเดือนเจ้านางค่ะ ร้านอาหารเขานะคะอาหารพื้นเมืองอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ที่เที่ยวที่แรกของเราจะเป็นวัดภูมินทร์ค่ะ ที่วัดภูมินทร์นะคะ จะมีรูปภาพซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดภูมินทร์เลยค่ะ กับจิตรกรรมฝาผนังกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ ระหว่างที่เราเที่ยวชมนะคะ ก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยมาอธิบายประวัติความเป็นมาของวัดภูมินทร์และก็ภาพนั้นด้วยค่ะ
เลยมีกรที่กุมารได้กระซิบรักบอกกับย่ามาศเอาไว้ว่า กำฮักน้องกุตี้ จักฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว จักฝากเก็บไว้บนปืนอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกหน่อยจะซ่อนดาวแล้วเนาะค่ะลุง
มาต่อที่ตรงพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งมีต้นลีลาวดีค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์หนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นจุดที่ทุกคนนะคะ ต้องมาถ่ายรูปค่ะ เราก็ขับรถขึ้นมาวัดพระธาตุเขาน้อยนะคะ บริเวณวัดตรงนี้นะคะ สามารถมองเห็นตัวเมืองน่านนะคะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนร่วมทริปเรานะคะ แล้วก็มีหนึ่งหนุ่ม มาทานข้าวเย็นกันที่ถนนคนเดินค่ะ ถนนคนเดินที่นี่นะคะ ก่อนเข้าไปต้องมีใบยืนยันการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ถนนคนเดินก็จะมีลานกว้างๆค่ะ เป็นโต๊ะคล้ายๆขันโตกอะค่ะ มาให้ทุกคนนั่งทานกันค่ะ เราก็มารับประทานของหวานกันที่ร้านขนมหวานป้านิ่มค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่เขาได้คอมเมนต์มาอีกทีค่ะ ว่าถ้าเกิดมาเมืองน่านห้ามพลาดขนมหวานร้านนี้ค่ะ บัวลอยแล้วก็ใส่ข้าวฟ่าง อันนี้ของเราจะเป็นทับทิมกรอบ เล่นกับกล้องหน่อยเร็ว ไอติมอร่อยมากนะคะ นี่ก็แนะนำนะคะข้าวฟ่าง สวัสดี Day 2นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวที่พักสั้นๆกันเนาะยินดีโฮมแอนด์คาเฟ่ในอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ ราคาดีงามมากค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ตกแค่คนละ 300 กว่าบาทเองค่ะ มีอาหารเช้าพร้อม facility ทุกอย่างเรียกว่าครบครันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องสมุดบ้านน่านนะคะ มีทั้งหนังสือนะคะ ให้เราอ่านหรือแม้กระทั่งจำหน่ายหนังสือค่ะ แล้วก็ยังมีกาแฟสดด้วยค่ะ ร้านเขานะคะน่ารักมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศสบายๆนะคะ อยู่ตรงบ้านเรือนไม้ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังเป็นทางที่พักด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาน่านนะคะ เป็นร้านที่เราแนะนำค่ะ ออกมาจากในเมืองนะคะ มาที่อำเภอปัวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ฟาร์มเห็ดอำเภอปัวค่ะ จะมีทุ่งนานะคะ อยู่ทางด้านล่างด้วยนี่คนค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อมาถึงก็คือมาเอาคิวก่อนนะคะ เพื่อใช้ในการสั่งอาหารค่ะ แล้วเขาก็จะประกาศเรียกนะคะ ว่าเราคิวที่เท่าไหร่โซนบริเวณไหน อันนี้จะเป็นโซนที่เราได้นะ เป็นโซนป่าไผ่ค่ะ เมนูหลักนะคะ จะเป็นเห็ดค่ะ เดี๋ยวมึงทำให้ยืดไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยสวยเลย พิซซ่าเห็ดรสชาติดีนะคะ ทุกคนแนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินจากร้านฟาร์มเห็ดไปยังนี่วังศิลาตรงนี้เห็นไหม สรุปนะคะ ไปไม่ถึงวังศิลาค่ะ ไปได้แค่ฝ่ายตรงนั้นค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟไทยลื้อค่ะ ทุกคนคือฝนตกหนักมาก ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ เรามาถึงที่พักคืนที่2สำหรับวันนี้แล้วนะคะ เราพักกันที่ตูบนาค่ะ เราจองมาทั้งหมด3ห้อง นี่เพื่อนนั่งอยู่ตรงนี้ น้องกรณ์มาถึงเมื่อกี้ป้าพูดว่าอะไรนะ
คุณป้าบอกว่าไฟฟ้าดับบ่ฮู้จะมาเมื่อใด
เมื่อเย็นวันนี้นะคะ เราทานอาหารกันที่ร้านนั่งชิวค่ะ จะบอกว่าที่พักตูบนานะคะ เขาไม่ได้มีบริการอาหารมื้อเย็นไว้ให้นะคะ สุดท้ายนะคะ ไฟก็ติดตอน2 ทุ่ม สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปยังสปันกันค่ะ ระหว่างทางไปสปันนะคะแวะร้านกาแฟร้านหนึ่งน่ารักมากวิวดีมากทุกคน เป็นสปอตนะคะ ถ่ายรูปได้เลยทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงถนน 1715 ค่ะ เห็นหมอกไหมคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะ มุมนี้นะคะ จะเห็นรอบเมืองสปันเลยค่ะ โซนบริเวณนี้นะคะ จะเป็นโซนที่เราทานอาหารเย็น ซึ่งต้อง booking ล่วงหน้าเนื่องจากทางที่พักเขาไม่ได้เตรียมอาหารไว้นะ ที่พักจะให้เราเลือกเครื่องดื่มเป็น breakfast สำหรับวันรุ่งขึ้นนะคะ โดยที่จะมีทั้งกาแฟ drip แล้วก็กาแฟสดค่ะ ของของเราที่เอามานะคะ จะมีพนักงานพี่ๆเขาช่วยขนค่ะ welcome drink เป็นน้ำมะนาวนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมเกลือกำลังจะเดินขึ้นห้องพักห้องเราชื่อว่าห้องสายหมอกค่ะ เป็นห้องที่วิวดีที่สุดของที่พัก ขึ้นมาค่ะ สู้ค่ะอีหญิง ถึงห้องพักแล้วค่ะ นี่เห็นวิวเลย ที่นี่เขาไม่มีแอร์ให้นะคะ ทุกห้องเลยค่ะ มีแต่พัดลมนะคะ ห้องน้ำอยู่ทางข้างล่างนี้นะคะ ห้องเรานะคะ จองไว้มีอ่างอาบน้ำในห้องค่ะ นี่วิวดีสุดๆเหมาะกับการทำคอนเทนต์มาก มีไฟด้วยค่ะ power bank อันนี้จะเป็นกระดาษนะคะทำทดแทนการใช้พลาสติกในการใส่แปรงสีฟัน แอบให้ดูอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องของเพื่อน บรรยากาศจะได้ feel อีกแบบหนึ่ง จากที่พักนะคะ แล้วก็มาเดินกันที่หมู่บ้านสปันนะคะ ตรงนี้จะมีบริเวณโซนน้ำแล้วก็มีสะพานนะ ให้ feel คล้ายคีรีวงอ่ะถ้าเกิดว่าใครเคยไปคีรีวง เดี๋ยวมุมนี้นะคะจะถ่าย group shot นี่ มื้อเย็นนะคะ เป็นเมนูขันโตกนะคะ มีไฟด้วยนะคะ ระยิบระยับ คืนนี้ฝนตกค่ะทุกคน คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเห็นหมอกได้ยินเสียงฝนไหม พรุ่งนี้ต้องตื่นมาดูหมอก อาหารเช้าสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็น American breakfast แล้วก็ข้าวต้มผลไม้ ชุดนี้นะคะเป็นชุด drip กาแฟค่ะ ซึ่งสั่งจากทางที่พักนะคะจำนวน 1 ชุดซึ่งได้ 2 แก้วค่ะ พร้อมเมล็ดกาแฟของน่านนะคะ ครั้งแรกในการ drip กาแฟนะคะ รสชาติจะออกแบบเปรี้ยวๆไปนิดนึงเนาะซึ่งเป็นรสชาติที่เราชอบพอดีค่ะ ห้องพักเราเป็นห้องที่มีมุมที่สูงที่สุดและก็วิวดีที่สุดค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ตกคืนละ 5,800 บาทค่ะ เช้านี้นะคะ ฝนตกอากาศเย็นสบายค่ะ
เขามีเรื่องกันแล้วนะครับ มีเสียงกรี๊ดคุณป้าคนซ้ายมือครับเมื่อกี้เขาวิ่งหนีเข้าไปในห้อง
เดี๋ยวบริเวณนี้นะคะ เราจะเซตเป็นการทำคอนเทนต์นะคะ ถ่ายรูป เบื้องหลังในการถ่ายรูปค่ะ ปอบับเบิ้ล อันนี้จะเป็นที่พักเราเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ตรง viewpoint ค่ะ ตรงถนนหมายเลข 3 ค่ะ เป็นไฮไลท์นะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ที่มาจังหวัดน่านแล้วก็ต้องมานะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านน่านเนทีฟค่ะ ซึ่งเป็นร้านของเชฟเฟิร์สนะคะ ตั้งอยู่บริเวณกิ่วม่วงค่ะ อาหารนะคะรสชาติโอเคเลยค่ะ ก็จะเป็นแนวฟิวชั่นนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ เรากินไปทั้งหมดประมาณ 4-5 อย่างนะคะ ตกแค่ 1,200 บาทค่ะ และที่แนะนำนะคะก็คือพานาคอตต้าค่ะ ถึงที่พักแล้วนะคะสำหรับคืนนี้เราพักกันที่โคโค่วัลเล่ค่ะ ตอนกลางคืนพนักงานบอกว่ายุงนะคะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะมีให้ดูอีกห้องนึงนะคะ เป็นของเพื่อนนะ แต่ห้องนี้นะคะจะเป็นวิวสวนเนาะไม่ได้มี shower เหมือนห้องเรานะคะ breakfast ของทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีเป็นข้าวต้มไส้กรอกไก่ Hi ทุกคนสวัสดีนะคะ เช้าอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้ที่พักนะคะ ก็จะมี activity ค่ะ ที่เราเรียกวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการชงโกโก้ แล้วก็ทำเวิร์กช็อปเป็นช็อกโกแลตจากโกโก้ค่ะ ค่าใช้จ่ายตกคนละ 350 บาทค่ะ มาถึงสวนโกโก้แล้วค่ะโกโก้นะคะ ปกติจะเป็นผลสีเขียว ถ้าเกิดว่าเริ่มสุกนะคะ ผลจะเป็นสีเหลืองค่ะ อันนี้นะคะ คุณป้าเขากำลังฝาดโกโก้อยู่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่นำโกโก้มาตากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำช็อกโกแลตกันนะคะ เราก็มาต่อกันที่ Cocoa Valley Cafe ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขานำเมล็ดโกโก้ที่เขาปลูกเองหรือว่าไปรับมาจากชาวบ้านนะคะ ซึ่งชาวบ้านก็มีการปลูกนะคะ ตามเกษตรอินทรีย์ที่เขากำหนดค่ะ เขาก็จะมารังสรรค์นะคะ เป็นเมนูโกโก้หรือว่าแม้กระทั่งเบเกอรี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาพักที่นี่เหมือนเรานะคะ ก็จะได้มีสิทธิ์นะคะลด discount ค่าเครื่องดื่มนะคะ 10%ค่ะ อันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตบาร์ที่เราไปเวิร์กช็อปมาวันนี้นะคะ โพสไปเลยค่ะเพื่อน อัปป้าสรังเฮโยต้องกี่กล้องเนี่ย
มองทางโน้นหน่อยเจ๊
อันนี้เพื่อนสั่งมานะคะ เป็น double choc โกโก้ค่ะ โกโก้เข้มข้นมากทุกคนอร่อยนะคะ แต่ว่ากินแล้วจะมีผงๆนิดนึงเนาะ น้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะของเรา ถ้าเกิดมาแล้วนะคะ ก็คือต้องแนะนำเป็นโกโก้นะคะ signature ของที่นี่ค่ะ เราก็มาทานอาหารเที่ยงกันตรงกาดน่านนะคะ ชื่อว่าร้านระดาปาระค่ะ ตำหลงพระบางรสชาติเด็ดมาก ถึงสนามบินน่านแล้วค่ะทุกคนกำลังจะกลับไปกรุงเทพนะคะ ร้านส้มตำเมื่อกี้นะคะ รสชาติเขาดีมากๆนะคะ เป็นหนึ่งร้านที่เราแนะนำเลยปลาร้านัวมากค่ะทุกคนเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามาจังหวัดน่านเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่ดูเหมือนจะเล็ก แต่ว่าธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนน่านเขาก็อัธยาศัยดียังไงก็คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ